ข้อห้านะครับ เส้นตรง L ผ่านจุดสองลบสามแล้วก็ทำมุมสามสิบกับแกน x ทำมุมสามสิบองศากับแกน x ข้อนี้ให้หาสมการเส้นตรงนั่นแหละแต่ว่าลอกโจทย์มาไม่ครบเอาลอกแค่นี้แล้วกันครับ ก่อนอื่นเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนก็ลองวาดกราฟเอ่อวาดภาพดูนะประมาณประมาณเนี่ยสองลบสามอยู่ตรงไหน ก็อยู่ใน quadrant ที่สี่ x เป็นสอง y เป็นสามประมาณนี้นะทำมุมสามสิบองศากับแกน x ก็ทำมุมก็คิดในลักษณะทวนเข็มแล้วกัน คือแกน x บวก x ทางนี้ใช่ไหมเส้นอาจจะไม่ตรงไม่เป็นไรแต่รู้ว่ามันทำมุมสามสิบกับแกน x คำว่ามุมสามสิบก็หมายถึงตรงเนี้ยสามสิบองศา การจะหาสมการเส้นตรงได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือรู้ความชัน ความชันเท่าไหร่ จุดผ่าน คือ x หนึ่ง y หนึ่ง ใช่ไหม เท่าไหร่ แล้วก็แทนลงไปในนี้ y ลบ y หนึ่ง m x ลบ x หนึ่ง แค่นี้แหละเราก็ได้สมการเส้นตรง ก็ไม่ต้องอะไรมากมายมันมีหลายอย่างใช่ไหมครับที่ในหนังสือเอาแค่นี้ก็พอละรู้ความชันรู้จุดผ่านแทนลงไปในนี้แหละได้เส้นตรงออกมาแน่นอน ก็ลองดูนะ จุดผ่านรู้แล้ว ต้องรู้เลยนะมันเป็นจุดผ่านเพราะว่ามันบอกว่ามันผ่านจุด x หนึ่ง y หนึ่ง ทีนี้เหลือความชันใช่ไหมครับ ความชันมันก็จะเกี่ยวกับมุมสามสิบนั่นแหละ ตรงนี้เราบอกความชันมันเป็นยังไง คือการจะหาสมการการจะหาความชันใช่ไหมครับ วิธีการง่ายๆอันหนึ่งก็คือสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา นี่ไง ความชันคืออะไร ความชันคือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใช่ไหม จากรูปจะเห็นเลย ตรงนี้ใช่เดลต้า y ไหม ตรงนี้ใช่เดลต้า x ไหม ก็ใช่ใช่ไหมครับ เนี่ย นี่ไง ความชันเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ไม่ว่าจะวาดตรงไหนก็ช่าง สามเหลี่ยมมุมฉากเดลต้า y เดลต้า x ตรงนี้ก็มุมสามสิบเหมือนเดิม ใช่ไหมหรือจะวาดใหญ่กว่านี้ก็ ดูจากรูปก็จะเห็นเลยว่าเดลต้า y เดลต้า x สามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ ข้าม ชิด ข้ามชิดก็คือ tan theta นั่นแหละ ความชันของข้อนี้คือ tan สามสิบ เนี่ยมันเอาไปปนกับเรื่องตรีโกณนิดนึงนะ ก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วน square root สาม ก็ ทีนี้เมื่อได้ความชันแล้ว จุดผ่านก็รู้แล้วคือสองกับลบสามแทนลงไปในนี้นะ y ลบด้วย y หนึ่ง y หนึ่งก็คือ ลบสาม m คือ หนึ่งส่วน square root สาม x ลบด้วย x หนึ่งในทำนองเดียวกันสอง เนี่ย แค่นี้แหละคือสมการเส้นตรง ก็จัดรูป ให้อยู่ในรูป ax บวก by บวก c ก็ได้ เป็นลบลบเป็นบวก y บวกสาม เท่ากับหนึ่งส่วน square root สาม x ลบสอง ย้ายขึ้นมาคูณเป็น square root สาม y บวก สาม square root สาม คูณธรรมดานะ root สามคูณ y ก็เป็น root สาม y root สามคูณสามก็เป็นสาม สามนั่นเอง ได้เป็น x ลบสอง ก็จัดรูปย้ายไปย้ายมา ย้ายไปข้างนู้นแล้วกันเห็น x เป็นบวก x ลบ square root สาม y แล้วก็ลบสอง ลบด้วย นี่แหละ เอาสลับข้างหน่อยเพื่อความสวยงาม x ลบ square root สาม y ลบสอง ลบสาม square root สาม เท่ากับศูนย์ นี่แหละคือสมการเส้นตรง L ที่เราต้องการ จริงๆก็ตอบตั้งแต่นี้ก็จบละ แต่ก็ตรงนี้เป็นการจัดรูปหน่อย ครับ